แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับราสมุสฮอยลุนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งประกาศปล่อยตัวเดบิดเดเคอานายทวันเจ้าของถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกสองสมัยออกไปหลังหมดสัญญาเมื่อหลังวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยปัจจุบันกำลังอยู่ขั้นตอนเตรียมคว้านายทวารคนใหม่ ซึ่งมีโอกาสจะเป็นอองเดนโอนานา ผู้รักษาประตูจอมหนึบของอินเตอร์มิลานตามรายงานจากสื่อทุกสำนักในอังกฤษอีกหนึ่งตำแหน่งที่ปีศาจแดงตกเป็นข่าว พร้อมเสริมทัพมาตลอด คือราสมุสฮอยลุยกองหน้าอาตาลันตา ที่คาดว่ามีค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร โดยหวังจะมาทดแทนคริสเตียโน่ โรนัลโดที่ย้ายออกจากทีมไปอยู่กับอัลนาเซอร์ในลีกสูงสุดซาอุดีอาระเบีย ตั้งแต่กลางซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ซึ่งยังปัจจุบันยังไม่มีใครทดแทน ซี อาร์ เจ็ด ได้เลย ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวดังยืนยันผ่านการตอบกลับของผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งว่าแมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวฮอยลุย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วหรือหรือยังโดยเขาตอบกลับว่า ผีแดงบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับฮอยลุนได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วเขาเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดและอยากมาเล่นให้สโมสรแห่งนี้มาก ผมผมพูดไปจะหนึ่งร้อยครั้งแล้ว สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมายอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์จบอันดับที่สามในพรีเมียร์ลีกคว้าตัวกลับไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้ง ส่วนคาราบาวคัพสามารถไปถึงแชมป์ขณะที่ เอฟ เอ คัพได้ตำแหน่งรองแชมป์และทีมเตรียมลุยเกมลีกนัดแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ด้วยการเปิดบ้านรับมือหมาป่าวูแฮมตันวันเดอร์เอในค่ำคืน วันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย